อะไรนะคะ อ๋อธรรมดาคือตอนไอ้ท่านี้คือถ้าเวลาที่เราฝึกพวกนี้พลังมันจะขึ้นไปที่หัวแล้วเราจะเวียนหัวบ้างนะคะหรือว่าจะรู้สึกแน่นๆเราก็ใช้อันนี้เราไม่ได้คือเราไม่ให้ฝึกแล้วคือท่าพักเราดึงพลังลงในการหายใจเข้า เสียงที่ทำได้สองอย่างคือเสียง เหมือนกับ หรือเสียงเป็นงูก็ได้ ได้ทั้งสองอย่างแล้วถ้าพลังเนี่ยมันไปที่หัวใจแล้ว หน้าอกมันแน่นใช่ไหมเราใช้เสียงของหัวใจเสียงมันก็คำว่าห่ออะ เสียง พอเราเขย่าขานิดนึง
ซอยขานะครับ
ซอย เวลาที่เราใจร้อนนะคะ
ย่ำขาครับ
ดีมากเลย เวลาที่เราหงุดหงิดโกรธใครใจร้อนเนี่ยเราดึงพลังที่ไม่ดีลงมา โอเค คือทำทีละข้างก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเราจะรู้อันหลังอัน ทำทีละอันก็ได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราจะได้รู้ว่าอันข้างหลังอยู่ที่ไหน อันนี้นะคะอันนี้เขาใช้วิธีเคาะแล้วข้างล่างเขาใช้ขมิบ ให้มันตรงกัน ขมิบเบาๆ ขมิบแล้วปล่อย ให้เรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ ต้องขมิบนะคะแล้วนี้ อ้าวได้แล้วโอเค ต้องทำเป็นยังไงนะคะ
ต้องเอาไปใส่ไว้ในสไลด์
อ๋อโอเค ที่เมื่อเช้าที่ให้ทำคืออย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องรบกวนอีก ที่เมื่อเช้าที่เราให้ทำเนี่ยคือเราต้องการให้เราสมมุติว่ามันมีเป็นลูกบอลสีทองก็ได้นะหรือว่าเป็นลูกแก้วก็ได้นะคะแล้วแต่ อันนี้เพลย์ตรงไหนอะคะ แตะแล้วมันจะเพลย์เองเลย
แต่แล้วมันจะขึ้น
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณ นะคะก็คือ คราวนี้อย่างที่บอกคือว่าบางทีเนี่ยตอนที่เราทำเนี่ยพี่เราหลงไงอยู่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะเราต้องรู้จักจุดพวกนี้นะคะ คราวนี้จับคู่ได้ยัง คนหนึ่งจะเป็นคนฝึกอีกคนจะเป็นคนช่วยตัดสินใจใครจะช่วยใครจะฝึกแล้วเดี๋ยวเราสลับกัน อันนี้จะยืนก็ได้จะนั่งก็ได้นะคะเดี๋ยวลองดู คนที่ฝึกนะคะ คนที่ฝึกฟังก่อน นะ เราหายใจเข้าให้เรารู้สึกว่าเราเอาพลังชี่ไม่ต้องทำมือก็ได้เอาพลังชี่เนี่ย เข้ามาอที่สะดือหายใจออกเราส่งพลังชี่ไปจุดข้างหลัง หายใจเข้าอ มาเตรียมไว้ที่สะดือหายใจออกเราส่งพลังชี่เนี่ยไปที่มิ่งเหมิน ส่วนคนช่วยนะคะคนช่วยมือข้างหนึ่งข้างที่ถนัดอยู่ข้างหน้า คนที่ช่วย หน้าของหน้าคือคนไม่หน้าของอีกคนนึงเราช่วยจับไงฮะเราช่วยจับ มาซ่า <laughs>
เจ้า
เจ้า เรามาจากเชียงใหม่นะคะเราเลยพูดเจ้า ข้างหนึ่งตรงนี้ ข้างหนึ่งตรงนี้
This we call Xiao Jiutian.
เสียว
Xiao
เสียวเสียวไม่เสียว คราวนี้จะยืนก็ได้หรือว่าถ้าจะนั่งเนี่ย โอเค คราวนี้ คนนี้เขาก็จะฝึกพลัง นะคะหายใจออกให้ไปข้างหลังแล้วไอ้คนที่จับเนี่ยลุ้นนะคะเราช่วยเขาส่งพลัง ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องใจละตอนนี้หายใจเข้าเอาพลังเข้ามารวมที่นี่หายใจออกส่งพลัง ไปที่ประตูแห่งชีวิต โอเค ไม่อันนั้นไม่ต้องหัวเรื่องท้องป่องท้องแฟบกำหนดจิตค่ะใช่กำหนดจิตแล้วก็อีกคนเนี่ย เราก็คือลุ้นเขาเพราะว่าพลังจากมือเรานี่จะช่วยเขานะคะ ปกติค่ะอันนี้ไม่ต้องป่องท้องไม่ต้องอะไรอันนี้คือใช้จิต นะ แต่ไอ้คนที่ลุ้นเนี่ยก็ต้องลุ้นนะไม่ใช่ไปแกล้งเขานะ <laughs> ต้องลุ้นแล้วต้องช่วยเขาเดี๋ยวลองดู
สองมือด้านหน้าด้านหลัง
สองมือค่ะสองมือสองมืออ่ะ sideways sideways สองมืออย่างนี้ แล้วถ้าเป็นไปได้นะเราพยายามหายใจ
สองมือประกบหน้าหลังครับ
เราหายใจพร้อมๆกันก็ได้เราจะได้ช่วยเขา ฮะ อ๋อโอเคโอเค
เอาทุกมุม
อย่างนี้ <laughs> นะหายใจเข้า หรือถ้าใครชอบที่จะใช้มือก็ใช้ได้ไม่เป็นไร คนที่ฝึกอะค่ะจะใช้มือก็ได้หรือว่า ฮะเราจะส่งพลังจากจุดนี้ไปจุดนี้นะคะ เข้าใจไหมงงหรือเปล่า นะคะหายใจเข้าเอาพลังมาอที่นี่ หายใจออกส่ง ของใครร้อนบ้างได้ยินเสียง ฮะ คือเวลาที่เราจับเนี่ยพลังจากมือเราจะช่วยเขา
ต้องลอง ต้องลอง
แล้วเราก็ช่วยลุ้น จับคะ เฉพาะตอนนี้ก่อน คือถ้าเราหายใจพร้อมกับเขาได้ก็ดีแต่คือแค่เราเอามือจับเนี่ยก็ช่วยละ เพราะว่าถ้าเขาจับเองมันจะเมื่อย แต่ว่าถ้าเราอยากทำเองเราจับเองก็ได้ไม่อยากมีคู่ ใช้ได้ใช้ได้
No ไม่ถูกไม่ผิด เวลาทำแบบนี้นี่ we call passing energy คุณแค่คนที่ไอพลังไอคุณนะ
ตรงนี้ นี่ก็ตรง โทษนะคะนี่
นี่ หนึ่งคนในพลังไอคุณใช่ไหมคุณนะเป็นคนที่ได้พลังเข้าในตัวเองใช่ไหมคุณแค่
นี่ตรงนี้ไง อันนี้คู่กัน
relax เฉยๆคุณไม่ต้องทำอะไร
ค่ะเราเปลี่ยนคู่กันนะคะ
เอาสมองลงไปที่สะดือไอไม่รู้สึกร้อน
แล้ว ลองถามว่าอีกฝ่ายนึงรู้สึกยังไงบ้างเนาะ
ใช่ถ้าเป็นธรรมชาติไม่ต้อง force เวลา
ข้างหน้าไปข้างหลัง ข้างหน้าไปข้างหลัง ตามจุดพวกนี้ได้นะคะ หรือว่าเราจะส่งจาก ตามวงก็ได้ส่งจากหัวใจ นะคะ ลงไปที่สะดือ ส่งจากสะดือลงไปที่หูหยิน คือจะส่ง แบบไหนก็ได้เพื่อให้เราเปิดไอ้รูตรงนี้นะคะอันนี้คือให้ฝึกที่บ้านแล้วกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ทันนะแต่เข้าใจหลักการแล้วนะคะ คือเวลาที่เราฝึกเปิดแต่ละรูใช่ไหมคะ ฝึกส่งพลังเนี่ย เราอาจจะส่งจากข้างหน้าไปข้างหลัง นะคะ เราไปฝึกที่บ้านฝึกเองก็ได้ให้คนช่วยจับก็ได้นะคะ ใช่ค่ะใช่
I can teach some for the chain.
อะไรนะ
No, I can't.
เดี๋ยว
When you finish, you
อย่า หรือว่าเราจะส่งตามเส้นนี้ก็ได้อย่างเช่นเราส่งจากหัวใจ ลงไปทางนี้ก็ได้ คือเราจะหัดส่งหรือว่าส่งจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้นะคะคือเราต้องการที่จะให้เรารู้จักให้ร่างกายมันรู้จักให้จิต อันนี้คือการเปิดรูของจุดพลังทั้งหลายนะคะ ส่งข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้คือให้ร่างกายรู้จักว่านี่แหละจุดมันอยู่ตรงนี้ คะ น่าจะคล้ายๆค่ะน่าจะคล้ายๆเพราะว่ามันใช้หลักการเดียวกันนะคะ อะไรนะคะ ไม่เป็นไรมันเป็นของมันเอง <laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเพื่อให้เรารู้จักว่าจุดเนี้ยมันอยู่ตรงไหนให้จิตมันรู้จักว่าอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง ได้แล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหาตันเถียนของเรา ตะกี้เนี่ยตอนที่เราส่งพลังเนี่ย ท้องใครร้อนขึ้นบ้าง ท้องใครร้อนขึ้นบ้าง ที่ท้องร้อนเพราะว่าเราไปกระตุ้น ตันเถียนเพราะเราส่งพลัง ผ่านตันเถียนนะคะ คราวนี้ <coughs> เราจะหาตันเถียนนี้ทำเองหาเอง เราใช้ นิ้ว คือใช้มือแต่ว่าใช้นิ้ว กลางนะคะ จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลับตานะคะ แล้วเหมือนกับเอาจิตเนี่ยไปพักในจุดศูนย์กลางของกาย ในตันเถียน นั่งอย่างไรก็ได้ค่ะให้ตัวเองสบายจริงๆอันเนี้ยนอนกับพื้นก็ได้ นะ คะ จับที่สะดือนะคะแล้วก็ พยายามหาว่าจุดไหน ข้างในท้องเราที่พอเราเอาจิต เข้าไปวางหรือเราพักแล้วเนี่ยเรารู้สึกปลอดภัย รู้สึกสงบ เรารู้สึกว่ามีพลังนะคะ ตำแหน่งไม่สำคัญ แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเนี่ยความสงบ พลังที่เกิดขึ้นเนี่ยสำคัญ คือจะเป็นจุดที่เรา พักได้เต็มที่นะคะเหมือนพักเหมือน เราหลับได้อิ่ม เหมือนเรา <coughs> งีบหนึ่งโดยที่เราไม่ได้หลับ จุดนี้นะคะจุดตันเถียนหรือจุดที่เรามีสิ่งที่เรียกว่าหยวนชี่นะคะ original force เป็นจุดที่ต่อกับพลังของจักรวาล ต่อกับพลังที่เรียกว่า primordial force เป็นพลังที่สร้างโลก ให้เรารู้สึกว่าเหมือนกับมีจักรวาลอันหนึ่งอยู่ในท้องของเรา เป็นจักรวาลที่ว่างเปล่า มืด แต่ในความว่างเปล่านั้น เป็นที่กำเนิดของทุกๆสิ่ง ให้ดิ่งออกไปลึกๆให้พักให้สบายนะคะ อย่าเกร็งไหล่อย่าเกร็งตัวนะคะ ดิ่งเข้าไปลึกๆเป็นจักรวาลส่วนตัวของเราเอง ว่างเปล่า แต่เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่ง ค่ะค่อยๆลืมตาได้นะคะ ใครเจอตันเถียนของตัวเองบ้าง รู้สึกยังไง เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้อ้าวใครเจออีก จะรู้สึกสบายแล้วก็มั่นคงแล้วก็อารมณ์หงุดหงิดจะหายไป มันจะแบบดูด คือหลักสำคัญไอ้รายละเอียดว่ารู้สึกทางร่างกายนี่ไม่สำคัญแต่จิตใจจะต้องผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกสบายรู้สึกเหมือนแบบอิ่มนะคะ แต่ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรไปฝึกที่บ้านนะคะอันนี้ต้องใช้การฝึกนิดนึง บางครั้งเลื่อนไปมาบางครั้งนิ่งๆไม่เป็นไรคือ ไอ้ตัวจุดเนี่ยอยู่ที่ไหนจุดมันจะทำยังไงไม่ทำแต่ใจเราต้องนิ่งคือถ้าจุดมันนิ่งจุดมันขยันแต่ว่าเรารู้สึกสบายเนี่ยแปลว่าเราเจอแล้วนะคะ มีใครเจออีกไหม คะ มีได้แต่ว่าคือจุดมันจะทำยังไงก็ได้แต่เราต้องใจเราต้องสบาย เจอไหม